ดูจากภาพแล้วนะคะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น แต่ละพื้นที่เนี่ยส่งภาพความประทับใจมาเนี่ยประชาชนประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าเรียกว่าทุกกลุ่มคนจริง ๆ ที่มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ ซึ่งแต่ละคนที่เขาได้ร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่นะคะ ต่างแสดงความรู้สึกปลาบปลื้มปิติค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความจงรักภักดี ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ ต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าตั้งใจที่จะมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ และรู้สึกปลาบปลื้มซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทย แม้อากาศจะร้อนแต่ทุกคนก็มีความสุขค่ะ
ก็มีความรู้สึกตื้นตันนะคะ แล้วก็ซาบซึ้งใน พระราชกรณียกิจของท่าน แล้วก็ความจงรักภักดีของพสกนิกรชาวไทยทุกๆคนที่แม้กระทั่งแดดร้อนอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็มีความตั้งใจที่จะมาร่วมกิจกรรม เห็นจำนวนคนแล้วนะคะ ก็ทำให้เราทราบได้ถึงความจงรักภักดีที่มีต่อพระองค์ท่านค่ะ
ปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ ซึ่งเราแทบจะไม่มีโอกาสที่จะ มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ซึ่ง ก็ชาวจักรยานก็รู้สึกมีความยินดีมากครับที่เราได้ มาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ครับ
เราเกิดเป็นลูกท่านเนี้ยเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมนี้ก็มีความสุขมากๆค่ะ